สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ ทุกคน วันนี้เราจะมาทำอะไรกันมาดู เลย ไอ้นกแก้วนี่ มะม่วง เบาเม็ดมะม่วงเบา นี่จ้ะ เราจะมาแกะกัน เราจะมาแกะ ทำยังไงให้เพื่อนๆเห็น สวยๆ เนี่ย แหมไอ้หนูโว้ยไอ้หนูเอายอดอะไรมากินนะลูกตายแล้วหนูแก้วเอ้ยไอ้หนูแก้ว ไอ้หนูแก้ว มีหลายต้นเห็นไหม เม็ดมะม่วงเบานะเดี๋ยวจะแกะออกก่อน ตอนปลูกไม่ได้กระแทะกระเทาะ กระแทะ แหมทำงานไก่แก้วเนี่ยไม่ได้เลยเดี๋ยวมันจิก ไอ้นี่ขาดคอขาด แกะเอา แหมไอ้ลูกคนนี้ เอาดูอันนี้ไปก่อน แกะก่อน แต่อยากให้เห็นด้วยนะ ว่ามันยากแค่ไหน ตอนเพาะอ่ะกลัวมันไม่ขึ้น ก็เลยต้องไม่ได้แกะออกกลัวมันเสียหายอย่างน้อยได้ต้นหนึ่งก็ยังดี แต่ตอนนี้มันมี โตหลายต้นแล้ว ก็เลย ใช้ได้ แกะออก มันจะได้หลายๆต้น เปลือกมันแข็งจริงๆนะมะม่วงเบาเนี่ย แข็งจริงๆ แต่ก็ไม่เกินความสามารถเรา เกินความสามารถคนไปได้ เราก็ไม่ยอมแพ้ มีลูกอยู่บนบ่าด้วย มีลูกอยู่บนบ่าด้วย ทรมาน นี่หนู ให้มันอยู่บนบ่าไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมา กัด นี่ เอาว้าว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  สำเร็จไม่ได้มีอะไร เกินความสามารถไปได้เลย จะได้กี่ต้นเนี่ย เดี๋ยวก่อน มีรากแล้วอันนี้ นะ แต่เนื้อต้นเนื้อยอดอยู่ในนี้ มาดูกันว่ามันจะออกให้ไหม นี่ได้ต้น ต้นนี้ต้นเดียว หรือจะอีกสักต้น ต้นเดียวแล้ว ต้น วันนี้จะทำการลงกระถางเป็นเรื่องเป็นราว ลงถุง ไม่ลงกระถาง ลงถุง ลงกระถางต้องไปซื้อ ถ้าลงถุงจะใส่ถุงข้าว จะใช้ถุงข้าวห่อไว้นี่ได้หนึ่งต้น เดี๋ยวใครไม่รู้ เปิดให้ดูก็ได้ อันนี้จะเป็นสองต้น ห่อไว้ ไหม นี่ หนึ่งต้น สองต้น อันนี้เขายังเกาะกันอยู่ ก็เลยต้องห่อทิชชู่ไว้ เดี๋ยวให้เขาแตกเองครับ ต้นนี้สวยมาก ให้เขาเกาะไว้ก่อน เดี๋ยวให้เขากระเทาะออกกันมาเอง นะ อุ้ย ดังกรอบเลยแหม จ้ะ ไม่มีอะไรมากหรอก เดี๋ยวอันนี้ก็ รดน้ำ พรมน้ำให้ความชุ่มชื่นไว้ก่อน จ้ะ เมล็ด เดี๋ยวจะมาแกะอันนี้อีก จะแกะดีหรือว่าจะไว้ให้เขาออกดี มันจะเสียหายไหมเนาะ เอาหมกแล้วให้เขาแทงขึ้นมาเองดีกว่านะ จะได้ไม่เสียหาย ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมคลิป Matza kl นกแก้วตัว love love ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ